คนละลูกไหมเจ๊
เออ
น้องจับเจ๊จับอ่ะ
น้องก่อน
อืม
แม่ อ่า
อืม
แล้วทีนี้อีกลูกหนึ่งต้นไหนคะ อ่ะเจ๊จับ
สามลูกใช่ไหมอีกลูกเดียวใช่ไหม
ใช่ เอาสัก
สองลูกก็ได้อย่างนี้
อันนี้สองตัวดีกว่าอ่ะลองจับอีกสามอันนี้ขอสองตัวใช่สองตัวนะ
อันนี้สองตัว
อ๋อเขาจะจับทีละอันเหรอคะ
คะ อาชูหน่อยสองตัวค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะ อ่ะ จับสามตัว
อ่ะเอาใหม่อันนี้สามตัว
เอาเอาลงไปอีกนะ
เออ
คนหน่อย จริงจังมากเลย อ่ะ อุ้ย
เดี๋ยวนะคะ ไหนดูอย่าพึ่งใจเย็นๆนะคะ
อุ้ย ของเจ๊เลย
ไหนขอดูอันนี้อันอันไหนอันแรกเออ
ของ
เอาแรก
เอาอีกตัวหนึ่งอ่ามาอีกตัวหนึ่งเลย
หนูอันแรก
สามแปด
งั้นก็ อืม
แล้วก็มาอีกตัวหนึ่ง
อ่ะอีกตัวหนึ่งเลย อืม
สามแปดห้า
อ่ะอย่าอย่าบังนิ้วโอเค
อุ้ย จ้า
เห็นนะคะ จ้า
โอเคค่ะพ่อปู
วันนี้ลูกสาวมาเองค่ะ
จับเองนะครั้งแรกเนี่ยพ่อปู่ให้โชคละ
เออขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ